สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะซอพเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะแล้วก็เพิ่งถึงไทยค่ะพรากลับมาถึงไทยเนี่ยซอได้เห็นปารากฏการ์โปเกมอนโกฟีเวอร์อืมจริงๆตอนแรกซอก็ไม่ได้อยากจะเล่นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไปเห็นคลิปพี่วิทาซอฟมาค่ะจริงๆตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะเล่นเท่าไหร่นะคะก็คนมันไม่อินนะคะนี่ไม่ได้อินเลย บอกว่าไม่ได้อินเลย<ต><ว>พูดถึงประสบการณ์ที่ซอฟไปเที่ยวฝรั่งเศสมานะคะก็ที่นู่นเนี่ยค่าครองชีพสูงมากค่ะสูงขนาดชื่อว่าแบบถ้าเราอยากจะกินข้าวสักมื้อหนึ่งเนี่ยเราต้องคิดแล้วคิดอีกเลยค่ะซอฟด้วยความที่อยากจะแบบประหยัดตังค่ะนะคะก็เลยเลือกที่จะไปกินแมคโดนัลค่ะซอฟไม่เข้าใจเลยค่ะว่าขนาดซอฟเดินเข้าไปในร้านแมคโดนัลแล้วเนี่ยก็ยังเจอแต่คนเล่นโปเกมอนโกค่ะ <şu> ไม่เข้าใจ ว่าเพราะอะไรนะคะหันซ้ายก็โปเกมอนหันขวาก็จับโปเกมอนจับแต่โปเกมอนกัดเป็นแถบเป็นแถวนี่ไม่ได้อินเลย ที่นู่นเนี่ยล้วมอเอาแต่กินแฮมเบอร์เกอร์นี่มันก็มีอารมณ์ที่แบบคนไทยอยู่ในยุโรปก็เกิดความเบื่อค่ะอยู่ที่นู่นเนี่ยอยากจะกินข้าวส่งข,ข้าวสวยหายากมากข้าวสารหุงสุกแบบนี้เนี่ยไม่ได้จะหากันไง้ดง่ายๆแล้วพอหาไม่ได้แล้วจะหาของมากินด้วยเนี่ยก็ไม่ง่ายอีกเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินข้าวให้อร่อยเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรมาโรยกินให้อร่อยค่ะซึ่งนี่ไม่ได้อินเลย บอกว่าไม่ได้อินเลยไงคะนี่ไม่ได้อินนี่ก็ไม่ได้อินไม่ได้อินเลยคะ่ะซอฟซอฟมาเจอบาร์บีกอนสีส้มอยู่หลังบ้านไงบาร์บีคอนสีส้มใครเลวใครเลวใครปิดไม่มิดแล้วสินะหลายคนก็อยากจะรู้ว่าซอฟอยู่สีอะไรใช่ไหมคะซอฟขอบอกเลยว่าซอฟอยู่ทีมสี เกมโปเกมอนโกกันอย่างสนุกแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเล่นกันอย่างมีสติและคำนึงถึงความปลอดภัยกันด้วยนะคะ